บ้าดิ
โอ้ยก็ฟ้าวมาฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าวได้ตัว
บ่แล้วดิ
อืมได้ปลาถุงให้ยังจี มันสิตาย ตัวหวนเท้าแรงวะ มาแต่ไหนล่ะนี่
อะไรสิ ตะแคงบ่
อืม
มีเส้นบ่ มันทุ่งแยง
นี่ออกมาจากถุง
นอกจากถุงแยงก็ปลาสลิด
เออ ออกมาจากถุง เงือดฝนเมืองอุบลบ่ตกเมื่อวานนี่
นั่นห้องไปทางนั้นตัวเหรอ
มันตกอยู่เลยไปอีก
<laughs> ห้องบึ้มบึ้มอยู่
เลยไปอีกแมน เลยไปอีกเลยไปอีก
เป็นสไตล์แล้วเป็นไงได้ ล้างน้ำ น้ำคุณกัน ไปตรงมาล้างล้างน้ำใส จะไม่ใช่ผมไม่ใส่ เอาอยู่ได้เรื่องเถื่อต้องกระปนกับหยังกับแหลบ
โอ้ยแสบได้กินกับป่นดอกแค่แสบแสบ
เฮ้ยผู้คนสิต้มปลาบน
ไปล่ะ
ก็เก็บไว้เพื่อแห้ง
อืม
โอ้ยมือเนี่ยมาเกี่ยวอีกหลายต้นอยู่ดอก
ยังมาเสามันยังขาวงามเนาะมันจังบ่เหี่ยว
อืม เศร้าน่ะมาเก็บรถ
มันจังบ่เหี่ยว คือเป็นขาวๆอยู่เนาะยังมาเสาเนาะ
นั่นนี่มันเหี่ยวเลย
แม่น
แล้วต้นแล้วมันขาด
เนาะเดี๋ยวสิมาถ่ายจักมื้ออยู่
มันเศร้า
มันแต่เสา
มันออกดอกหลายอยู่บ่ดิ
มันเริ่มปลงมันมันหล่นแล้วได้ป่า
เริ่มเริ่มออกได้
มันก็เริ่มออกไว้เห็นบ่
หล่นแล้วหล่นแล้ว
มันเริ่มออกแล้ว
มันหล่นแล้วได้ป่า
มันมันเขาคือจะมันดกคนเอาออกลากคนดิ
มันหัวกะ
ต้นต้นแล้วมันดกดกสุดนี่ผมต้นใหญ่
มันหัวกะมันหัวกะหล่นมั้งหัวกะเป็น
เริ่มพวกก็เริ่มเป็น
แม่น
แต่ว่าต้นใหญ่ๆนี่ดอกบ่ใหญ่เด้ ดอกมันสีเหี่ยวๆลงบ่คือต้นซุ่มน้อยๆ
อืมหน่อย
เลียดเลียดเลยหมอนี่
อืม
เอ้ย
ถือแต่ก้อนหมูนั่นแหละ
ไปจื้อ
อืมถือก้อนหมูวะ
ตัวนั่นละ ก้อนหมูตัวก้อนหมูเลย
ใจขาด ใจขาดเลย
ไม่เอาขึ้นไม่ได้มอนบ่
อืม
อืม
เป็นยังไงที่ได้มาเลยมาอีก
เป็นไงเราบ่คือบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
บ่บ่เรามาเรือเฮ็ดเสาปิกบ่เฮ็ด
เฮ็ดงาน เป็กยังเราเฮือนจนได้ก่อเรา
ตัวเสา ได้ไหม
เขาไปเดี๋ยวนี้
เอามีแต่สิตัดไม้พอทานโน่นที่
ไปผ่านแล้ว
เงินจนได้ก่อแล้วเนาะก็
อืม
ขึ้นโค้งเดียว
เออว่ามาข้างแดงนี่มัน
แม่นบ่
ทุกคนนี่เออรถกระบะ
เฮ็ดบ้านที่นี่
โอ้แสดงว่าเขาเจ้ามาส่งมาบ้านอยู่บ้านก็สิกลับไปได้พวกเฮ็ด
เออ เมื่อเช้านี่แหละว่ามันมันมาซุ่มนี่ละไปไม่ไฟแน่บุดังข้างหลังกัน
มาส่งอัน หยอดน้ำเต้าติ
เออ
สิเป็นจังซั่นล่ะติมาส่ง
แหว่าเป็นบุญ
วะ เฮ็ดยังไปเว้าโทรศัพท์อยู่หั่น
แหยังแหอยู่สิ
ว่าน่าจะใช่
โอ้ยผ้าบ่นี่
ทางลิกเพจนี่
น้อย เอามืออยู่ของนี่ล่ะตัว
อืม ถึงมือนี่ถึงรถเด็ดดี
อืม
ได้ฟันเอาละพี่น้องเอ้ยมันตัวใหญ่หลาย
โอ้ย
ว่าสิล้างสิล้างบ่ล่ะ
ในเวลาเป็นไฟก็ได้ผล
ได้ละ
มาสั่งมาบ่ตก
ผมเลย
บ่ได้เงิน
มันก็พูดเลยคือ
มาอย่างมาบ่ตกบ่ได้เงินมันดอก
ไอ้เขียวเอาหัวมาไว้ปลายางเลยติ
ฮะ
เอาหัวมาไว้ปลายางเลยติ
เว้ย
คุ้ยคุ้ยคุ้ยแล้ว
โอ้โห
บ่ได้เอาของไปทั้งลุมบนกลางทุ่งผมเยอะ
ให้มันเปลี่ยนระบบนี่
แต่บ่ใช่เกี่ยง
ให้ตัวถ้าล้างให้
กลับมามันก็นก
โอ้ยฟังเอ้ย
รับพวกเขา
มันดินแก้นบ่
เออ เขาอยู่น้อยเดียว
แล้วหวยบ่ได้ไป
นั่นที่ไปอยู่
อ่ะปิ่งปลาเข็งครับปลาเข็งหน้า ปลาเข็งหน้า หรือสิเป็นปลาเข็งออกจากสากับบ่ฮู้แหล้วแต่ว่ามันก็มากลายพันธุ์น่ะเนาะ
ไปเขียงหน้าคักๆเลยเด้
ปลาเข็งหน้าแม่นบ่
แม่นแม่น
ปลาเข็งหน้าปลาหมอหน้าครับ หักได้เป็นปนสุดยอดได้ปนนี่
เขียงซุ่มนั้นมัน ถ้าเลี้ยงมันก็เกือบโลคนนี้ป่าแต่
อืม
ปลาเข็งเขาเรียกว่าปลานิ่น
คักๆเนาะอาหารถึงเนาะ
แม่น มันแสบอยู่แต่ว่าทั้งแสบนั่น
โอ้มันก็มัน
เลี้ยง
ติดไม้ติดมือกิน
ตัวอย่างเลยเฮ็ด แบบ
ต้มจืดลงยังหนึ่ง
คืออันหยังก็เหือ อย่างเฮ็ดอัน
ข้าวแล้วบ่ ข้าวอยู่
คือปลาอัน
ข้าว
นิ่นนี่นะเฮ็ดเจียวคือปลานิ่นนี่มีผักมีหญ้าเขา
เอา อดเอากัน
กินอยู่เด้
อืม ตัวใหญ่เนาะ
มันไปเสียหมองนี้ลิ้นหลอกดูสิ
แม่น
เอาผมว่าว่าให้บ่เฮ้ยกิน
รู้ใจด้วยค่ะ
หมองเคยเอาล่ะ
มันตื่นแล้วดิ
อืม
ไปกินกัน
ว่ามันบ่บ่อนบ่หยังเลยนะ
มันบ่มีเหอะอาศัย
อืม ฮะ
ข้าวนี่ก็ข้าว
ตาดี
อืม บ่กินแล้ว
ก็ยังว่าก็ยังว่าไฟนี่ไฟสุดท้ายก็ยังว่า บ่อันนั้น
บ่นี้มันเบิดหรอก
เพราะมันขึ้นไปแห้ง
บ่บ่บ่ยาด้วยออกมาเขาแห้งตัวมันจริงๆ
ตกเตะปากคนก็เอาละตี
อืมแม่นอยู่
กินก็ได้
มีบ่ล่ะบักพริกเอาเนี่ยมาเป็นบักสมมัน
มดแดง
มดแดงบ่
โอ้ยห้างหมดแดงมือผม
ปลาตัวมันขัด กระเทียมใช่ไหมนี่บ่ล่ะหัวหอมกระเทียม
เนี่ยหัวหอมเฝอมาอยู่ดิ
ฮะ ให้มึงวางนี่ผมซื้อซื้อ
ไปแต่ไปเสื้อเว่เบิ่ง
ไปนำกันบ่หรือ
ไปทำกันหมด
ไปบนประเทศไทย
หลายก็ดอก
อืม
เล็กน้อย
ตัวเด็กหน่อยเซี่ยวเซี่ยวอยู่
เล็กน้อยก็ไปมันเอาบุญ
อืม อืม วันหยุดวันเนาะวันหยุดเนาะ
ระวังมันจังว่าอันเอียงสะอาดสามารถก็สู่อาจน้องปลาอย่างปลา
น้ำเทือค่อน
ปลานวลจันทร์ปลานี่แล้วมันมันอยู่ในอันเกินปลา
มันบ่แซ่บ คนหนึ่งบ่ไปเก็บบักพริกให้เบิ่งเตาถ่านให้
ผมก็มาเกี่ยวเขาจะไปเข้าตัว
อืม เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆเนาะป่าเนาะ ตั้งแต่สอนพุ่น ต้มปลาข่อใหญ่ใส่มดแดง
อ้อมเป็นไง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวมันก็ไปครับเดี๋ยวว่ามันหน่อย
แต่เรื่องหวานมันไม่หน่อยตัวเองวันก่อนผมว่ามัน หลายตัวอยู่
เอาที่นี่เรื่อง
ธรรมดาดิลักซี่ ยังก็
ได้ใส่ยังเนี่ย
เกลือเหมือนโยนนั่นบ่ทันใส่จักอย่าง
เกลือได้ใส่อยู่บ่
เกลือเลยใส่แล้ว
เกลือใส่แล้วติ
มา
โอ้ยฝนสีมาอยู่
เอาแก่ๆนี่ล่ะ แต่มือมันสิทางไว้อยู่เหรอ
ผมนัวได้หลายก็เสียบตัวได้
มาชุบเพราะว่าเจ้าปรุงหม้อโลดจะสั่ง
ใช่ เอา
ฮะ
ชุบปรุงหม้อโลด ปลาใส่บัด
เดี๋ยวแต่ผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่พาลงก็ลง
มาเอาตัวอยู่บัดนี้
มันคือนี่ทัก
หึ
สิลงต่อสมบัติจังได
จักแล้วแล้วแต่หมู่ว่าได้ลงต่อก็ต่อได้บ่ได้เฮ็ดหยัง
ลองไปเบิ้งจะเข้ามันบ่ได้หือหลายดอกอยู่ น้ำมันตื่นนะ
หลักแม่นเอาดังหลักเลยไป
บ่อัน อีอย่างเขาว่ามัน
ว้ายลากไปมันก็ขวางไปทั่วจ้ะ
มันหำอยู่ลุม
ก็ลาก
ไปมันเอียง ไปมากันนางเบิ้งเถอะตัว
นั่น
บ่กินตับ
นางเบิ่งใครตัวมันเนี่ย
สั่นตัว
อืมแนวแนวมันบ่ได้นางเบิ่ง
ใช่ใช่
ไปเฒ่าก็กินโลด
ผู้ใดเฒ่ากินแล้ว นี่ก็ตัวไปเล็กหน่อยตัว มันสิหนาวนี่ไปกินใส่ปลา
เฮ็ดแนวกินดีปะนี่ก็เหมือนแล้วแม่นบ่บานนี่
เบิด
เหมือนแล้วแม่นบ่บาน
เบิดเดือดมีสามตอน
กี้หนัง
เอาหนังออกหนา
ไปเด็กเอาแต่หนังออกนะ
เอาสาหนามัน
เอ้ย
พ่อไปถึงเนี่ยจะกินคือเออค่ะเอิ้นนะ
อืม
เอิ้นนะก็บ่
กินสดๆบ่
โอ้ยเป็นหยังบ่เบื่อเลย
มันสิเป็นหยังก็บ่เบื่ออยู่แต่ว่าหั่ง
เกี่ยวแก้วดิบ่
ผู้บ่ได้ก็สิบ่ได้นะ
พูดเดี๋ยวอยู่แล้วอืม เรื่องนี้เอ๊ะจังไรฝนมา
ตักไป
สิสั่งใครแล้ว
หมอไปอ้าวกูอยากกินน้ำมีสมบูรณ์เลย
โอ้ยลืมบอกเลย โอ้ดีนะผู้ไปอัดสมัครที่ดีเนาะ
หมอให้ขึ้นไป
เป็นแล้วมา
อืมมันแรงกับข้าวดอก
มันต้องมาฮอดบ้านหรือบ่จัก
คือว่าหมอสิมันเลย
อืม
ยังฟังอยู่เด้อ มันเป็นบ่อน
บ่ที่จริง
บ่อนบ่อนหันหัวนะบนบ่อนหมู่บ้าน ผมเลย
พิเศษเลยไอ้ตัวอยู่ตัว
นี่คุ้มตน ของคุ้มนะคุ้มตัว
อ๋อบ่กินสมบัติ
เขามาสื่อผมเลยเขามาสื่อเลย
อัน
โอ้กระต้นว่าหลายบาทหรอวะ
เบิดแล้วบ่น้ำ เบิดแล้วแม่นบ่
ยัง
ตั้งไว้
หาไม่ข้างเลย
อืม
ไม่เหี่ยไปได้หรอไม่งามจะไปได้หรอ
มาเด้อมาเด้อ
วันนี้เขาดิ
กินกินสาน้ำก่อนโลด
ข้าจวด ป่า
โอเคใช่โอ้ยลืมข้าวเฮาพี่หมอน
คันฝนมาก็บ่มาดอกครับบัดนี้ ถ้าฝนมา แต่ว่าตอนนี้อุบลมันฝนบ่ได้มาฮอดจักเทื่อพี่น้อง
ขาดยังบ่
หึ
ขาดอยู่ขาดน้ำปลา
ตาติ
แม่น
บุญนัวบุญนัว
บุญวะ
เอาไปให้ล้างลง
ข่อยว่าข่อยว่าบ่นัว มันนี่ว่ากินนัวได้บัด
ข่อยก็ว่าบ่นัวอยู่ล่ะข่อยเฮ็ดนั่นแต่ว่าข่อยถ้าข่อยนัวข่อยก็ย้านเก็บผู้อื่น
เข้ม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 
ข่อยเลยบ่กล้า
เอาขึ้นโหลดไว้กูว่า
อืม
มันก็บ่แม่นพ่อใหญ่โหลนี่ล่ะ
ขึ้นโหลดขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
เข้มยาเอาขึ้นบ่ได้วะ
เอ้ย กูอิ่มดอกเพิ่นว่าซั่นตัว
เข้มแล้วเอาขึ้นบ่ได้เด้ว่าซั่นให้มันนัวอันจืดไปก่อน
เพิ่นเทน้ำปลาลงแล้วกูอิ่มดอกเพิ่นว่า จบหลายเนาะ จำเจียว ผู้ไทยกับไทยอยู่หั่นน่ะอย่าสิกินเด้อ
อืม
สิเหลือแต่ได้สวยได้จักหน่อย
อืม
มีได้คืออยู่บ้านมีได้เรื่องมีได้
เอาเอาเอา
กินได้กินบ่เบิด ว่ากินได้กินบ่เบิด
เนียนร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวไปเสร็จแล้ว
อืมอยากได้อยากได้ ปล่อยแนวมาห้องกลาง
เขาแหมันก็มวนตัวเราตัวใหญ่
อืมปล่อยกู
ๆโอ้โหที่ ตัวน้อยเขาแหหืมเขาว่า มันมาเขาให้ยังบุเลย
ฟังเขากันอยู่กับทุกคน
ตัวนี้หืมเขาว่า
กินแต่แม่ผู้อาวุโสน่ะใส่
ตาสวดตาดีมเนี่ย
อืม
โอ้ยหมดรถกี่คน
เอาเด้อกูกูกินใส่
เป็นหยังมันคือมันผมอ่ะ บ่กินกินนมนี่
นักลงเกรงใจ
อ้าวตาจวน
เอาแล้วแล้ว
เอาโดดจึงได้ท่าออกมาให้ ถ้าไม่กินนี่มันติ
มันก็จะเป็นจังซี่
ไม่เห็นมันข้าฝามันดิบ
ตัด ตัดหูมันออกว่าเหรอ
ดึงหัวมันออกเลย
เงียไปทางคุณบ่
กูดื่มลงจังน้อย เอาเอาเบิ้งกูจะกินบ่มึง
ชอบกินมันไปมันจะไม่ได้กินทั้งกูดิเลย
กินดอก
อย่าไปอย่าไปกินเขาร้อนเรื่อง ใส่เฟียงมีดินความเลย
คมลำดีเนาะดอกแค่เนาะ
ไอ้ที่